อ้า เออ
เฮ้ยมึงมาจากไหนนี่
เฮ้ยโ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 ยอ่า อย่าด้วยมาเลยอ้า เอ้ยตีเลยไอ้ยา
ตั้งยังไม่รู้ว่าเราตาย
แต่ยังไม่รู้ว่าเราตาย ต้องออกมา
จะออกไปกู้ซาก
ต้องออกมาตามหาเรา
ออกไปกู้ซาก มันทิ้งเลยวะ
ไอ้ตามันคุย ไอ้ตามันจะไปหาไหม
อ๋อโอเค กูเห็นละกูไปละ
ไอ้เหี้ยตาก็จึงก็รู้แล้วมันกดดู
กูเห็นพวกมึงใน Discord ไอ้สัตว์
แล้วกูดีๆได้ยังไงวะ มึงโกง
พิเศษไลฟ์อยู่กูเห็นแล้ว
เปลืองตังค์ซื้อยา
มีสองหัว มีสองหัวเลยไอ้สัตว์ เออ
หยิบสเต็งให้มุ้ยอันหนึ่งแล้วก็ซื้อเลือด
เฮ้ย ปืนว่ะปืนใหม่ว่ะ
ไหนปืน
เนี่ยแล้วอย่าไปแย่งถือดิ เย็นแม่ปืนเลเซอร์สัตว์
โอ้ย
โอ้ยเลื่อนรถไอ้วิ่งเลื่อนรถ
อ่ะ
เลื่อนรถเลื่อนรถ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ ฮะฮะ
เดิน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 
โอ้ย
เดินเดิน เฮ้ยอย่าไปอย่า
นี่มันเอาไว้กดนี่ปะ
เออเออเออ
เดี๋ยวนะ
อืมใช้เงินแบบ
สุรุ่ยสุร่ายสุด
ไม่เหลือสักแดง
ที่หว่า
I am your father เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยอ่ะมันจะเอาใช่ไหมแค่นี้ จะเอาใช่ไหม <laughs> มาดิมาดิ อ้า
ตายไปได้โง่ กูคือผู้ชนะ ลงซ่วมไปเลยไอ้เหี้ย ในมือของกูมีศพไอ้มุ้ย นี่แม่
แต่แต่โคตรชั่วร้ายไอ้เจนี่ อ่ากูสเต็งหนึ่งกล่องฮึบ
พวกมึง เต็มหน้าหนึ่งกล่อง
กูเอาแพ็คนี้ มึงเอาแพ็คนี้ไปมึง
โอเคครับ โอ้หนึ่งร้อยเต็ม
เมื่อกี้มึงมีได้เท่าไหร่มั้ยก่อนที่มึงอยากฮิวอ่ะ
หนึ่ง
อ๋อโอเค
เต้งกินไปดิ
สเต็งกูกินไปแล้วของใครอะกล่องเนี้ย
อ่ะ อ่ะ ทำไมเราสเต็กมาสองกล่องอ่ะ
ใช่หรอเปล่าวะ
ไม่รู้ว่ะ
เจียวเจียวดิ
แดกแมง
เนี่ยกูมี stamina หนึ่งเต็งหนึ่ง
มันเจมิน่าสองสเต็กสเต็กหนึ่ง
โอ้ย
อุ้ย
เข้าบ้านต้องเจอลุงแน่
เฮดแลนด์เดนเนอร์
อุ้ยสามรอบไปมุ้ย
ๆฮะสามรอบ
รอบโอ้โหหมื่นสามสามรอบ โอ้กูไม่ชอบบ้านนี้เลย
มันแคบ อุ้ยไป เดี๋ยวแล้วหกร้อย
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยไหวสิวะ อี โอเค
อี
เออเออแหลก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 โหลดพีอะหรือไง ประตูนี้เปิดไม่ได้ สวัสดีครับ ฮัลโหล เออ อ๋อโอเค เฮ้ยอ่าอะไรไงไอเทมมือ เฮ้ย เจอกบ เออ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 
นะ
เท่าไหร่ละ
อ่าหมื่นหนึ่งหกร้อย
หมื่นหนึ่งหกร้อย
หนึ่งหมื่นหกร้อย
ขาดขาดอีกสามพัน
ทำไมของมันน้อยจังมันจะมีถึงหมื่นสามสามจุดจริงๆเหรอวะ
มีมีมีมันมันใหญ่มากไว้ที่เนี่ย
เฮ้ยไปเข้าห้องนู้นก่อนก็ได้
พี่เจมัน
โอ้ย โอ้ยเจอหน้าลุง ไอ้ไอ้ไอ้ เปิดประตูไม่เจอเลยเหี้ย
บุย
นี่ไง
เวรครับ
นี่ไงมุ้ย หัวมันไปทางหัวมันไปทางนู้นอะระวังนะ
อืมกูเดินออกมาแล้ว
พี่เจเอาชุบเป็นมุ้ยก่อนปะดูไง
ตัง ไปไป
Run. ไปเลย
หลบไม่ทันแต่ไม่ได้น้อย
นี่เหลือตั้งคนเดียว
สนุกขนาด
ไม่รู้ถึงถึงแล้วนี่เหลือแค่เอารถไปยัดแล้วก็เกิดแล้ว
นี่คนเดียวมันง่ายเพราะมึงซื้อสเต็งเยอะๆมาแล้วมันจับบอลได้
พี่เจ โอ้ แย่แม่
เท่าไหร่แล้วอ่ะ หมื่นหมื่นที่ขาดอีกสามพัน
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่นหกร้อยขาดอีกสามพัน โอ้ยโอ้ยลบเรื่อยๆด้วย <laughs> สู้เขาตั้งอีกแค่ สามพัน เฮ้ยสองพันมาแล้ว
เนี่ยสองพัน อ่ะเดี๋ยวพันถึง
หายพันหนึ่ง
อีกเจ็ดร้อย แต่ไม่น่าน้อยแม่งหนียาก
นะหรือว่าเราคราวหลังเราปั๊มเต็มมิน่าเลย <laughs> กูเปิดประตูแล้วก็เจอแม่งเลยแล้วกูก็ปิดประตู <laughs> แล้วมันก็พังประตูออกมา กูก็ไปไหนไม่ได้แต่เต็มมิน่าก็หมด นี่ตั้งเข้าไปก็เจอหัวลอยผ่านแล้วก็ง่ำตาย
มันกัดหลายที่อยู่อะแต่
โอ้ จงตื่นขึ้นมา ข้าขอ summon พวกเจ้า
เออ
อ่าฮะโอ้ย
วิ่งไปตายกันอีกรอบ
นั่นแหละมันเจ็บอย่างนั้นแหละ ไอ้เหี้ย
ซ่อนแล้วแม่งหากูเจอ
กูได้ยินเสียงระเบิดกูก็ไม่คิดว่าจะเป็นมึงเหมือนกันไง
มันผลัก
ต้องหาจุดที่สองก่อนระหว่างนั้นเก็บตังค์ไปด้วย
กูอยู่ในนี้แหละจุดที่สอง ฮัลโหลอยู่ไหนกัน
มวย
ครับ
อ๋อ เอารถมาเนี่ย
เจอแล้วเหรอโอ๊ย
เจอของเปล่าเจอของใหญ่ เจอแบบใหญ่มาก
มันไม่ควรเอาขึ้นรถหรือเปล่าถ้ามันใหญ่ขนาดเนี้ย
ๆวางแนวตั้งได้ปะ
มันต้องวางตามลูกศรไม่ใช่เหรอ
ไปไปหาไปหาที่ส่งไป
ก็มันไม่อยู่ในนี้อ่ะ
ไม่รู้เราไม่รู้
นั่นแหละไอห้องข้างในทางขวานะอยู่ว่า มึงเราเข้าไปดูเลยตั้ง
กำลังเข้าไป
มีป่ะที่เนี่ยอ๋อนี่ไงอยู่หน้า
อ๋อไงไงไง
โอ้ยโอ้โหหยาบละ
อ๋อโอเคโอเค แต่ตกอันนี้ก่อนเลยตกอันนี้ก่อนเลย
เฮ้ยไม่ได้ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดหมดหมด
โอ้ยเกือบ ตั้งไว้ตั้งมันไว้ก่อน
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มันล้มเลยดิ
กล่องล้ม
เดี๋ยวกู
เอ๊ะ
มึงช่วยกันโยนลงไปเดี๋ยวกูเอาอันนี้ลงไปก่อน
อ่าฮะ
เดินเข้ามาก่อนเดินเข้ามาก่อน
ลงลงล่างไว้เลย ลงล่างลงล่าง
เดินเข้ามาก่อนเดินเข้ามาก่อน
ลงเลย
เจแล้วหมุนหมุนหมุน
เอ๊ะ
เอ๊ะกู ลงไปแล้วนี่ ฮึบ
มามากูมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ๊ะเอ๊ะ
มึงอย่าเอียงนี่อย่าเอียงนี่อย่าเอียงอย่าเอียง
หันขึ้นหันขึ้น หันขึ้นหันขึ้น
ใครใครขี้ขวาใครขี้ขวาอย่าเอียงอย่าเอียงจับเป็นมุมพอจับเป็นมุม อุ้ย
เออ
เฮ้ยมึงมาจากไหนดิ
ทำไมเป็นกูอีกแล้วเนี่ย
มันโดนอะไรตาย
มันโดนไอ้ประประตูทับ
ของทับ
เราต้องเออเราต้องหาเงินมาอีกว่ะ
กูเห็น
เออแต่อย่างน้อยเราฆ่าไปแล้ว เหยียดแม่
สังเวยกูอีกแล้วไอ้เคีย
ไอ้เฮียเนี่ย ไอ้เฮียที่พี่ชอบไปบริษัทเลย มีอะไรไหมนี่
ไม่มี
ว่าไงมีอยู่ชิ้นหนึ่ง มึงจะเป็นห้องลับทำไมวะในเมื่อไม่มีเฮีย ขาดอีกสองพันเนี่ยพี่เด็ก ดูดูไปห้องลับเมื่อกี้รอบ
Two thousand years later.
พี่เด็ก พันหนึ่งพอดี
พันหนึ่งไม่พอดีเลย
ไม่ไม่พันพันสี่ก็พอดี
โอเค
จงตื่นขึ้นมา โอเวอร์โดส
<laughs> ฮ่อ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งชอบ
มอนชอบกู หันหลังให้นิดหน่อยแม่งเอาเลยไอ้เย้ย
แม่งชอบจริงๆอ่ะ
เอ้ยเหี้ย อ๋อตกใจหมด
เวงเวง เอาเลือดไป
คืออะไร อ๋อนี่แบ่งเลือดกันได้เออโอ้
แต่กูก็ทำให้มึงมาตลอดนะ
ไม่รู้ไงนึกว่าแบบ
เหี้ย
ยัดไอ้กล่องอันนั้นเข้าตัว นี่ห้องข้างหน้านี่ยังไม่เคยขึ้นยังไม่เคยเข้าไปเลยไป อืม อ๋อยังไง
อะไร
กล่องที่วาง
ขาดตังค์เยอะเลย
อ่าโอ้มีกล่องไอ้นี่เต็มเลยนี่ว่า
ไม่ต้องไปก็ได้มึงเดี๋ยวกูยกรถเก็บ เนี่ย เนี่ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ยขวาพี่เสกขวาขวาเอาขึ้นรถเหรอไปตั้งเลยก็ได้มาทางนั้นละ หมดยัง ไม่เหลืออะไรแล้ว เฮ้ยอ่า
ไปมั้ย
เฮ้ยโอ้โหกูสาเจออีกสองพันสี่ทางกลับอยู่ไหน โอเค
โอ้ย
ไปไป กูขอโทษ เฮ้ย อย่าเข้ามาไอ้เป็ดเหี้ย โอ้ยโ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 ยอ่า <laughs> ถ่ายที่บ้าน
ตายคารถ
ไอ้มุ้ย ไอ้มุ้ย อ๋อ มุ้ยอยู่ปะอ่ามุ้ยเป็นหัวไปแล้ว
กูจับไอ้เป็ดเวทได้ไม่ได้ด้วยซ้
ร้อย
อ๋อไอ้เป็ดนี่ต้องไปจับมันมุ้ยต้องไปอยู่กับมัน
จับแล้วมันจะกัดบุ
ำอ๋อเลย <laughs>
อืม ไอ้เป็ดที่เนี่ยมันเป็ดจากนรกกันแต่
กูหนีหัวไปเจอแมงสาบอ่ะดิฮาเลย
เออกูเอามาเลยระเบิดสองลูกไอ้สัตว์
ทุบให้
กูกูไม่เอากูไม่เอาเอาเกตโอ้
ทุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอซื้อขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่อยๆเดี๋ยวเรื่อยๆกูไม่เอากูไม่เอาพวกอัปเกรดนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาพวกระเบิดไป
<laughs>
กูเหมาสแตมป์
อ่ะฮะ อยากได้ไอเดีย
ไอ้จะพี่อะไร
ให้เยอะไปวะอันนี้มันแพงอะเดี๋ยวเอาอันนี้แล้วกัน
stamina หกพัน อี เออ เลือดเลือดเราไปหมดเลยยังวะ
เลือดกูซื้ออันร้อยกับอันห้าสิบ
เออ
โจร
โอ้ย
โอ้ย กด
เออไม่ติดไปด้วยว่ะแก
หนึ่งกล่อง
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย พี่เด็กเอาพี่เด็กเอาเลือดร้อยไปเดี๋ยวกูเอาเลือดห้าสิบเอง
อ่าอย่าตกใจอย่าตกใจ
อ่า
อ้าว
กูกดก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวแต่มันหนึ่งตั้งเอาไว้
กู นั่งกินเลย
อ่ะโอเค
วู้
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ไม่มีชิ้นไอ้เชี่ยชิ้นราคาแพงก็ไม่รู้อะไรเลย
อุ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่คืออะไร
Escape to skip อ๋อ
คริสเคนมูน
The truck
อ่าฮะโอ้ยมันให้ curse ด้วยสัตว์
อ๋อ
monster are
ไอ้
แจ๋ว
now
เหี้ยมอ
harder
ไม่มีผลอะไรกับเรา
มอ monster ยากขึ้น
ไม่มอนมันล้มยากถ้าเกิดว่ามึงเอาของโยนใส่มันไม่ใช่ไม่มีอะไรเราไม่ทำอยู่แล้ว
ไปไหนกันหมดละ
กูขึ้นไปดูข้างบนมาเตะมาตะกี้
โอเคเฮ้ยเฮ้ยอะไร
อู้
อะไร
ไอ้ไอ้ลุงไอ้ลุงไอ้ลุง
มันจามใหญ่เลย
ลุงมันยิงอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ไอ้มุ้ย
ไม่ใช่กูกูอยู่นี่
ทั้งวันทั้งวันมันตาบอด
ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อไอ้ตัง อุ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ลุกขึ้นมาได้แล้วครับลุกขึ้นมาได้แล้ว
โอ้โห
ฮ่า
กูพยายามจะดึงมันลงไปในหลุมนะมันหนัก
<laughs>
กูเผลอกดระเบิดแล้วกูก็ตีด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 แล้วมันก็หันมายิงโป้งกูแล้วระเบิดก็ระเบิดใส่กูตูบกูล่วงกันเลยลงไปเลย
ลุงเดินกลับไปทางเดิม
เยี่ยมไม่คอมโบกันระเบิดกู
กูยกไอ้ถังหานั้นมา <laughs> แล้วก็ออกมาเจอลุงยืนยิงพิเศษอยู่
อุ้ยเจอหมื่นนึงเจอหมื่นนึง
ไหนไหนไหนมาแล้ว
เอาหนึ่งก็หนึ่งหมื่นนึงเดี๋ยวก็ยกไปที่ห้องทีเดียวเลย
มีขวดมีไอ้หกพันเจ็ดอยู่ตรงนี้อันหนึ่งเนี่ย
รอแป๊บนึงเดี๋ยวกำลังจะไปขึ้นรถไปเอาเดี๋ยว
โอ้ยไงสองหมื่นสอง
นอนลงดีๆนอนลงดี
เออ
เนี่ยมีกล่องอยู่ตรงนี้สองหมื่นสองอันหนึ่ง
รอก่อนรอก่อนก็ได้ของของค่อยเจอประตูแล้วค่อยยกไป
โอเคโอเค
มวยมวย
อ่ะ
ออกมารับของจากกูเลยเดี๋ยว
ข้างบนเหรอ
เนี่ยอ่ารับไป จับยัง
โอเค
โอเค เดี๋ยวมีอีกชิ้นหนึ่งนะ
แป๊บแป๊บดูข้างล่างก่อน อ่านี่ไงเจอแล้ว โอเค
เอาสองมือสองเข้าประตูนั้นเลยปะล่ะ
เออเอาสองหมื่นสองเข้าไปเลยก็ได้นะ
แล้วเราเอาที่เหลือไปหาสิแป๊บนึงนะมุ้ยมาช่วยกวนเนี่ย
ไหนไหนวะข้างบนเหรอ
เอ่อมึงรอรับนะ สองหมื่นหนึ่ง
เอ้ยเหี้ย
เออเอาอันนี้ไปใส่ตู้นั้นเลยก็ได้มั้ง รอเราแป๊บนึง โอ้
โอ้สองพัน
โอ้โอ้โอ้ โอเค <laughs> เดี๋ยวอันนี้ตั้งขึ้นนะมุ้ยเดี๋ยวเอาตั้งขึ้น มึงมึงมึงเปลี่ยนมุมจับมุ้ยไปปล่อยปล่อยแล้วเปลี่ยนมุมจับเออ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวกูจับพลากแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยนะ
อ่า
อ่า เก่งมากอ่าดันไปเออเก่งมากเก่งมาก
โอเคมา
เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นคนเก็บของ
เออ
โอ้
เดี๋ยวจะเป็นคนเก็บขยะที่ดี
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร เฮีย
อ๋ออ๋อตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
เอออ้าว
ตัวเล็กอ่ะ
เออ
พี่เสกตายเลยแป๊บนึงมุ้ยมุ้ยแป๊บนึงนะกูเอาหัวพี่เสกเข้าไปเลย
เออเอาเอาพิเศษเข้าไปก่อน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูขยับไปที่ไปข้างๆก่อน
เฮ้ยล้ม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 
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ตั๊ก
อ่าได้
ตั๊ก โอ้ยยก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 
อ๋ออ๋อ
มันต้องขี่ตามเอามันเอาขึ้นมันต้องขึ้น
ไม่ไม่อยู่ก่อนลุงลุงมาลุงมา
ไอ้บุยโดนทับ
เอ้าทำไมพี่เสกไม่ตื่นอ่ะ
นี่อะไรวะเนี่ย
ของมันหายเว้ย รอบสองมันยังไม่ผ่าน ลุงมันเดินไปเหยียบ
อย่าง ไม่ใช่ลุงเมื่อกี้มันอย่างเลวเลยมันมีไอเด็กเวรที่ไหนไม่รู้มันคลานมาหากูแล้วกูขยับไม่ได้ ลุงแม่งก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ เอออ่าเรียบร้อยทำไมอะไรดี
อ่ะเรียบร้อย ไปเลย
โอ้ยสาวหลอนไอ้สัตว์เอ้ย
กูดึงดึงถังอยู่ไม่มีตัวเล็กมาข้างหลังป่องแล้วกูบอกไม่เห็น
ไอ้เอ้ย
เออ
ไอ้บุ้ยแม่งแบบเริ่มใหม่กับคนเดิมเออ
บายออก นี่คืออะไร
รู้เปล่าว่าที่ฮะรู้ไหมว่าที่นี่คืออะไรบุ้ย
เออสู้เพื่อเอาตัวรอดเหรอ
ที่นี่คือ
โอ้ย อย่าด้วยมาเลยอ้า เฮ้ยอ้าวมาไอ้เหี้ย อือ ไอ้ตีเนี่ยไอ้เหี้ย อ้า อย่างเลวเลย
กูคือราชาคนแท้
<laughs>